สวัสดีทุกๆท่านครับ เนื่องด้วยกระทรวงวัฒนธรรมได้มีนโยบายกระทรวงวัฒนธรรมในการส่งเสริมวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนทั่วประเทศ โดยอ้างอิงจากพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งได้กำหนดการใช้ทางม้าลาย และการสวมใส่หมวกนิรภัยไว้ดังนี้ ทางม้าลาย หนึ่ง รถต้องหยุดให้คนเดินเท้า ห้ามทางม้าลายก่อน หากไม่ปฏิบัติตามโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาท สอง ห้ามขับรถแซงในระยะ สามสิบ เมตร ก่อนถึงทางม้าลายทางร่วมทางแยกวงเวียนหรือทางข้ามทางรถไฟ สาม ชะลอความเร็วรถก่อนถึงทางม้าลาย สี่ ห้ามจอดรถทับทางม้าลายเส้นเหลืองทะแยงและต้องจอดห่างจากเส้นหยุด สาม เมตร ห้า ภายในระยะ หนึ่งร้อย เมตร จากทางม้าลาย หรือสะพานลอยผู้ที่จะข้ามถนน ต้องใช้สะพานหรือทางม้าลายเท่านั้นหากไม่ปฏิบัติตามอาจถูกปรับ หก ทางม้าลายที่มีสัญญาณจราจร ผู้ที่จะข้ามถนน ต้องปฏิบัติตามไฟสัญญาณจราจรคือไฟแดง ให้หยุดไฟเขียว ให้ไปได้ไฟเขียวกระพริบให้หยุดอย่าพึ่งข้าม หมวกนิรภัย ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์และคนโดยสารจะต้องสวมใส่ หมวกนิรภัย หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท ข้อแนะนำสำหรับการเลือกหมวกนิรภัย หนึ่ง น้ำหนักพอดี สอง วัสดุแข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทก สาม ใส่กระชับพอดีกับศีรษะ สี่ มีเครื่องหมายรับรองมาตรฐาน มอก ประเภทหมวกนิรภัย หมวกนิรภัยแบบปิดเต็มหน้า หมวกนิรภัยแบบเต็มใบ หมวกนิรภัยแบบครึ่งใบ ประโยชน์ของหมวกนิรภัย หนึ่ง เมื่อเกิดอุบัติเหตุช่วยลดการบาดเจ็บศีรษะจากการกระแทก สอง ทำให้ขับขี่สนุกไม่ปะทะกับลมมากเกินไป สาม ใส่หมวกนิรภัยแล้วดูเท่เพราะมีลวดลายที่หลากหลายให้เลือกใช้ ร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการขับขี่ โดยเริ่มต้นจากตัวเราและคนในครอบครัว โดยเฉพาะบุตรหลานของท่าน
Created using Powtoon.